หากใครสนใจเว็บบริการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แนะนำร้านนี้เลย ยี่สิบสี่ Pay บริการกดผลกด game pass ราคาถูก แถมยังมีกล่องสุ่มไก่ตัน ราคา หนึ่ง บาท และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย ใครสนใจอย่าลืมนะรุ่นลิงก์ใต้คลิปนะครับ เฮ้โย โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาวรุ่น Blox Fruits ทุกคนสุขๆทันกันด้วยนะครับ พบกับพี่อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะพาทุกคนไปดูหมัดใหม่อะครับคุณดู อันนี้คือหมัดใหม่จริงๆนะไม่ใช่ fan-made ไม่มีรูปภาพอะไรเลยนะครับ ทุกคนแต่เป็นทางด้านวิดีโอนะครับ ทุกคนก็คือแบบวิดีโออันนี้คือเขาแฮกมาหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าเป็น fan-made หรืออะไรหรือเขาทำขึ้นมานะครับ คนดูแต่คืออ่าพี่รับประกันเลยครับ คนดูคือมันมันเหมือนจริงมากนะเหมือน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับคนดูก็คือเหลืออีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไว้นะครับทุกคนเผื่อแบบมันเป็นของปลอมหรืออะไรอย่างนี้ครับทุกคนแต่แบบมันเหมือนมันสมจริงแบบมากๆครับคนดูพี่ยังอึ้งเลยนะพี่เห็นทีแรกโอ้โหอันนี้ไม่ใช่ fan-made เดิมยืนยันเออไม่ใช่ fan-made <laughs> ไม่ใช่แบบว่าอ่ายังไงอะ fan-made แล้วกันเออ fan-made มันจะทำขึ้นมาวาดขึ้นมานะแต่อันนี้น่าจะไม่ใช่ของปลอมหรือเปล่าอ่าแต่อ่ะจริงจริงสักแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคนดูอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะเผื่อไว้นะคนดูเผื่อแบบโดนหลอกโดนอะไรแบบนี้นะครับคนดูเอาแล้วนะครับคนดูไม่อยากพูดมากให้เสียเวลานะครับคนดูถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย let's go เอาแล้วนะครับคนดูก็จะเป็นทางด้านวิดีโอตัวนี้นะครับคนดูก็จะเป็นอ่าอันนี้เลยนะครับคนดูเนี่ยอะไรอ่ะหมัดพระเจ้าเอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย fragment ฮะมันถูกขนาดนั้นเลยโอ้คุณดู <laughs> จริงปะเนี่ยแล้วก็อันนี้อ่าอันนี้น่าจะเป็นเปิดกล่องอะไรสักอย่างแต่อย่าไปหาสนใจครับดูไปมาคุณดูนี่หรอหมัดพระเจ้าวอตดูดิคนดูข้างล่างแล้วก็ดูดิเฮ้ยเวลาต่อยก็จะเป็นโซ่นะอันนี้คือเป็นทางด้าน skill ต่อยนะครับคนดูเช็ดเค skill ต่อยเป็นแบบนี้เลยโหเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันมี skill ว่ามีกี่ skill มีสาม skill นะครับคนดูอ่ะอ่ะ what อันนี้คือ skill อะไรอ่ะ น่าจะเป็นเงาอะไรอ่ะเงาพระเจ้าหรืออะไรสักอย่างอ่ะคนดูดูดิอะไรอ่ะเฮ้ยแล้วก็อันนี้ skill ที่สองเหรอเยสอันนี้ skill นี้เท่อ่ะคนดู skill นี้เท่นะมันล็อกเหมือนมันล็อกศัตรูปะน่าใช่นะครับคนดูมั้งนะ <laughs> น่าจะมีอ่าอะไรนะเห็นมันผ่านไอในมิติใน skill ประตูมิติหรือจะว่าจะเป็นอันนี้นี่ไงครับคนดูเชดเคอันนี้น่าจะหยุดหรือเปล่าคนดูหยุดเวลาเวลามันหยุดหรือเปล่าคนในอันนี้จะแบบไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้หรือเปล่าคนดูไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะคนดูเนี่ยดูดิเช skill เห็นพระจันทร์เห็นอะไรด้วยโอ้โหอันนี้น่าจะไม่ใช่แฟนมง fan-made หรืออ่าอะไรสักอย่างครับคนดูน่าจะไม่ใช่ของปลอมแล้วอันนี้น่าจะเป็นของจริงแล้วนะครับคนดูดูดิอันนี้ skill ต่อยต่อยมันจะเป็นทางด้านอ่ะ skill โซ่นะครับคนดูเฮ้ย skill ต่อยมันจะเป็น skill โซ่อันนี้ skill น่า skill แรกปะตูมตูม <laughs> เอ้าแต่มอนมันไม่ตายสักทีอ่ะ เฮ้ยเขาทำอะไรกับมอนวะ <laughs> ไม่รู้นะว่าอ่าอันนี้มันเป็น Blox Fruits อะไรนะครับคนดูเขาทำขึ้นมาเอาเองหรือเปล่าหรือเขาไป hack หรืออะไรสักอย่างครับคนดู <laughs> โอ้โหดูดิเย้แต่ skill มันเหมือนจริงๆนะครับคนดูเหมือนที่แบบ spoil มาทุกๆอย่างเลยนะ เยสเป็นวงแหวนด้วยอันนี้เป็นน่าจะเป็นวงวงวงแหวน เชดอันนี้น่าจะ อ่า skill สุดท้ายป่ะ skill อ่าห้าสิบอ่ะ เฮ้ย วงแหวนอ๋อชิบหายแล้วตัวล่องหนเนาะ อันนี้น่าจะยังไม่สมบูรณ์นะครับนะครับคนดูน่าจะ bug อยู่นะเนี่ย <laughs> แล้วอ่ามันมีอะไรอ่ะอ๋อน่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับคนดู เฮ้ยมันล่องหนนะมันน่าจะ bug นะครับคนดู แต่ว่า skill นี้โคตรเท่เลยนะไอ อ่ะอะไรนะไอ้นี่เนี่ยไอประตูมิติเนี่ยเนี่ยคนดูโคตรเท่เลยอ่ะดูดิ เช็ดเข้ประตูมิติคนดูเท่อ่ะเฮ้ยชอบอ่ะคนดูชอบนะ เอาไปเกรียนผู้เล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้โหอันนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวโดนทัวร์ลงนะครับคนดู โอเคครับคนคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับคนดูถ้าคนดูชอบคลิปนี้คนดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาแค่นี้เลยครับบ๊ายบาย